คุณจะเห็นอะไร มีอะไรให้เห็น มีอะไรให้มอง มันก็เข้าไปกับ คืนกลับสู่ไอ้กระบวนการที่แท้จริง หรือว่าระบบการเห็นของมนุษย์
เมื่อกายและจิตถูกตัดขาดจากความเคยชินที่เคยมี รหัสนัยแห่งธรรมชาติที่คอยสื่อสารมา ก็อาจทำให้มนุษย์ได้ยินเสียงนั้นชัดเจนขึ้น
อันนี้ก็คือสิ่งที่ผมคิดว่าเป็นประโยชน์ ที่ทำให้เขาพ้นไปจากความเคยชินแล้วก็เข้าใจกระบวนการ ของการรับเอาของสิ่งต่างๆไม่ว่าจะเป็นภาพไม่ว่าจะเป็นเสียงไม่ว่าจะเป็นรสไม่ว่าจะเป็นสัมผัส ก็คืออายตนะภายนอกอายตนะภายในที่มัน ทำงานเป็นหนึ่งเดียวกันมันเกิดขึ้นยังไงตรงนี้สำคัญ พอเราเห็นกระบวนการมันแล้วเราก็จะค่อยๆนึกออก เมื่อใดที่เราหลงเข้าไปปรุงแต่งสิ่งเหล่านั้น โดยมีใจดึงเข้าไปเราก็จะรู้สึกตัวขึ้นมาโดยที่ไม่ต้องมา คอยเคาะระฆังอะไรเงี้ย เราก็มีระฆังของเสียงนกคอยเตือนสติอยู่ตลอดเวลาที่เนี่ย มีลมหายใจที่เย็นชื่นเข้ามา มันเป็นลมหายใจที่แตกต่างอยู่แล้วเราไม่เคยหายใจด้วยลมแม่น้ำ อะไรอย่างเงี้ยเห็นไหมธรรมชาติมันบอกทุกอย่าง
การถ่ายทอดศิลปะในแนวนี้ ผู้วาดจึงเปรียบเสมือนผู้ที่กำลังถ่ายทอดสภาวะจิตที่เกิดขึ้น
มันก็เป็นงานถ่ายทอดสภาวะของการภาวนาที่เราเข้าไปสัมผัสหมายความว่าความรู้สึกของการภาวนาเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ย ในการภาวนาต้องการที่จะเข้าไปรู้สึกตัว แม้กระทั่งความคิดปรุงแต่งเนี่ยเราก็ต้องการที่จะเข้าไปรู้สึก เข้าไปเห็นในความคิดปรุงแต่งนั้นอะไรอย่างเงี้ย ฉะนั้นเวลาเราถ่ายทอดออกมาเป็นภาพเนี่ย เราไม่ได้พยายามที่จะเข้าไปปรุงแต่ง แต่เราใช้ ตัวประสบการณ์ ตัวความรับรู้ไอ้ตัวสัญญา ให้มันออกมาทำงานโดยธรรมชาติของตัวมันโดยที่เราไม่ได้วางแผนไว้ล่วงหน้าแต่ละรูปไม่ได้วางแผนไว้ล่วงหน้าว่าเช้าวันนี้จะเขียนอะไร ไม่ได้นั่งคิดที่ จะใช้โทนสีอะไร เพียงแต่ว่าเราเตรียมความพร้อมของเราเหมือนนักพูดที่ไม่ต้องใช้สปีช เราเตรียมความพร้อมของเราผมก็จะอยู่ในช่วงภาวนา ในแสงสว่างและความมืดมันมีเหตุผลมันมีทางเดินของมันอยู่แล้วในตัวที่จะพาเราไปแต่ถ้าเราได้ลองเขียนภาพเราจะรู้เลย เราไม่ต้องพกความคิดพกความเข้าใจพกทักษะอะไรมาเลย ในแสงสว่างและความมืด ปูทางไว้ให้เราที่จะ ขอให้เราเดินตามไปเถอะ นี่คือการวิปัสสนาละ เห็นธรรมชาติตามความเป็นจริงแล้วก็ถ่ายทอดสิ่งเหล่านั้นออกมาโดยมีใจเข้าไปรับรู้ รับรู้การมองเห็นรับรู้มือสัมผัสที่ถ่ายทอดสิ่งเหล่านั้นไปเกิดน้ำหนักขึ้นบนกระดาษ บนเฟรมผ้าใบหรืออะไรก็ตามแต่ที่รองรับการมองเห็นความเป็นจริงให้สอดคล้องตรงกันโดยมีใจเป็นกลาง ไม่ได้เอ็นเอียงไป บวกหรือลบ
วันที่ 20 มีนาคม 2554 ชาวทิเบตพลัดถิ่นทั่วโลกได้ลงคะแนนเสียงเพื่อเลือกตั้งนายกรัฐมนตรีคนใหม่ หลังจาก 10 ปีที่ผ่านมา พวกเขาได้เลือกนายกรัฐมนตรีที่มาจากพระสงฆ์ซึ่งได้ประยุกต์แนวคิดแบบพุทธมาใช้ในการบริหารชุมชนของตนได้อย่างน่าสนใจ ประชาธิปไตยแบบพุทธคืออะไร แตกต่างจากประชาธิปไตยที่เราเคยรู้จักอย่างไร รายการพื้นที่ชีวิตพฤหัสบดีหน้าเวลาใหม่ 4 ทุ่มครึ่งถึง 5 ทุ่มครึ่ง และออกอากาศซ้ำทุกวันพุธ 10 นาฬิกาถึง 11 นาฬิกา รายการพื้นที่ชีวิตสัปดาห์นี้ ขอเชิญคุณผู้ชมร่วมบอกเล่าเรื่องราวและประสบการณ์สัมผัสด้วยใจ เรื่องเล่าและประสบการณ์ที่ได้รับการคัดเลือก จะได้รับหนังสือเคล็ดลับหัวใจเศรษฐี และถามจากสมองตอบจากหัวใจของท่านววชิระเมธีจำนวน 10 รางวัล ส่งความคิดเห็นของคุณมาได้ที่ รายการพื้นที่ชีวิต live@thaipbs.or.th หรือตู้ปน25 ปนฝ.ลาดพร้าว กรุงเทพ 10310